น้องแม่ ไม่เบียร์เนาะขี่รถถีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเสียบไปลง เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบไปลง ติ๊กสต็อก
โอ้
เอียงของมึงโอ้ย
ปากกูไป นะ
นี่รถกับผู้ชอบเอามาโอ
เอออยากย่างเนาะ
้ย อย่างยาง
เอาลงเด้อนะนี่แบบนี้
อัดสามอัดสี่เนาะ
ไลฟ์สดบ่นี่บ่แม่นติ
บออัดวิดีโอ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Seenai X2 เนาะ มื้อนี้ก็หมู่มาดินคือกันเนาะทุกคนเนาะ มาแต่ย่างดินอยู่ทางคอนกรีตเขาเฮ็ดใหม่เนาะทุกคน ขากลับหมู่ว่าอยากกินตำส้มเนาะตำบักหุ่งเนาะเราก็เลยมา มา <coughs> แวะดินเฮือนเนาะ เดี๋ยวเราจะตำบักหุ่งให้หมู่กินเนาะทุกคนเนาะ หมู่ก็นั่งท่าอยู่หน้าบ้านมันเนาะ
ให้ให้เขาพากนำบ่
เออจะพากับพา พาก็ได้จะพา
เออ
ตอนนี้เราก็หากระเทียมเนาะกระเทียมที่อยู่ใจเลย
เนาะ
เว้นกระเทียมเนาะโอ้
แหละอยู่เพื่อนเอาเดียว
บอก บอกให้นั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านก็บ่นั่งเนาะทุกคนเนาะ มาหาอยู่หลังบ้าน
ยังมีส่วนร่วมเด้
ยังมีส่วนร่วมเนาะ เสี้ยนแจกนะ เป็นกล่องประจานเออ
นั่งถ่ายอย่างเดียวเช่นแจ็ค
เดี๋ยวจะตำบักหุ่งให้กินแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะ ใส่ยังแน่เลยนี่ บ่แต่
โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
บ่จะกี่ ใส่ซึ่งเนี่ย
ใส่ใจจ๋าลงไปแล้ว
บ่าวนายตำแซ่บอยู่ดอกบ่าวนาย
มามาเรื่องคำคมเนาะ บ่แจกจี้เฮาก็ดิ
ไป แปดศูนย์
โอ้สิบ่เป็นเบาหวานบ่
ใส่แล้วเสียบร้าน ใส่แล้วเสียบลาย ปลาแดกมาเบิ้ง
ตัวนี้บ่
โอ้ยนี่วะนะเออ ปลาแดกน้ำปลามาโหลด ใส่ลายเสียบลาย นี่เนาะ ตำไปเสียบกินเนาะ
นอนหายตามแล้ว
คำใหญ่ๆเพิ่นว่า
เจ็บแขว
กินที่จาน ตำบักหุ่งรอบเลิกเนาะทุกคน อืม
แสบเลยเนาะ
มาครับชม
มาเลยมาเลย จูเสียน้ำกูบ่ได้
อืม
หืม
สิเป็นหยังบ่เต็ม
มันจะมึงซื้อเบียร์ป่ะ
<laughs> เดี๋ยวมึงถือเบียร์ วันนั้นกินแบบปิ้งปอปิ้งปลาโอ้คักได้แก้มน้องอย่างนั้น
อืม กินข้าวแรงเนาะทุกคนเนาะ
เหลี่ยมตาไปไหน
เจ้าหน้ายามแดงไปทายอยู่น้องมาหอยครับอยู่ทาย
ขอแซดหาเพิ่นอยู่ถอย
เป็นเกษตรได้มาหอยมัน
เพิ่นเลี้ยงหยังไงเลี้ยงปลาบ่
เนื้อปลาเลี้ยงแบะ
บานนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
ออมกบเนาะทุกคน
ยายาปวดสิว มันมันหย่อนแสง
อืม
ได้แซ่บบ่
แซ่บๆมามา
มาไหม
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 เอ้า ทำครบ นี่เด็กเขา
อืมอืมอืม
เบื้องคำหนึ่ง
เอาเอา
เป็นแต่แสบเจ๊ปากเจ๊ดังมือ
แซ่บ
จี๊ดจ้าเลยเนี่ย
อืมแซ่บ
สุดยอด
เอาไปอยากเป็น กินสมก่อนนะครับ
เองเป็นกระเพาะนะกินด้วย
แซ่บบ่แซ่บเว้ยสมสม
เดานะ
ข้าวเขาเป็นไงพี่น้อง
มาเลิกกินข้าว บ่กินบ่ดอกบ่ดอกได้ หมอเปก็มีนะ หมอเปก็มี
ใช้มือ
กินแบบมันบานใช้มือด้วย
อืม เจอว่าเขา
แบบเขาทหารนะแข้งไม่ได้มาข้ามนะ
ข้าวทหารก็แซ่บเลยเดี๋ยวนี้
มื้อไปแลนมามื้อ
เดี๋ยวนี้เฮ้ย เดี๋ยวนี้
เอามื้อนี้เฮาย่างมื้อเฮาก็แล่น
เออกูอยากเดินอยู่ ออกกำลังกาย
อืม กินได้เบิด ไปไปเพชรเนาะ อันยังจ้ะ
เฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม ก็บ่ได้ขว
แซ่บว่าเฮาซื้ออยู่หามื้อไหนอีก อีหยังนี่มื้อน่ะ
บอกให้เขานะแซ่บอยู่แต่ยังแบบตำทะเลมันบ่จะเข้ากัน
อีดีแถว
เนาะ
ตัวตำมันน่ะแซ่บอยู่
แบบ ทำดิบจากกวนเนาะ
อือ
มีแต่เส้นผักที่เราเอามาตำมากินแต่ใจห้อยสองสามโต
ก็ยังมาสิกินปลาหมึกว่าบ่มีอันนั้นจังเพิ่นตั้งตัวอิหยังเนาะ
เอาแบบปิ้ง
น้ำขวบๆอยู่บ่เสียงใหม่
อืม
<laughs> คืออ่ำกว่าตัวจริงใช่ปะ
เอามันมืด เพชรไป ถ่ายเบิดแล้วได้นี่ หมู่ครูมาดินน้ำเนาะ
อืมมาติดนำคนดัง
หลังจากมาตะแลนนี่
ซัพพอร์ตเพิ่นแหน่เด้อ
หลังจากหลังจากมาตะแลนดินก็พากันอยากเนาะกินน้ำส้ม โซ่สเต็ปกาปูรูตำหมูหุงให้เพิ่นกินซะ
มึงมักน้ำแดงเนาะ
อืม เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบาในนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาในเฮ็ดคลิปเนาะ